หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน เต้นก่อน เต้นก่อนเร็ว เอาโชว์พุงโชว์พุงอื้อหือ จะไปไหนครับ หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน ไป ไปเร็ว ไป ไป ไปนะ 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 ย่านแต่บ่อุ้มเพิ่น พูดดู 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 บรรยากาศน้ำโขงเช้านี้นะครับ วันที่ 18 มกราคม 2565 นะครับ แม่น้ำโขงนะครับ จังหวัดหนองคาย นู่นพระธาตุกลางน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีหาดกลางน้ำด้วย เดี๋ยวซูมเข้าไปดูให้ มีพระธาตุกลางน้ำนะครับ มีคนไปไหว้ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็หาดกลางน้ำครับ มีหาดขึ้นมา ตรงนู้นเป็นสะพานไทยลาว จังหวัดหนองคายนะครับ ไกลมากเลย ฝั่งนู้นฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยวซูมมาให้ดู นี่พรีเซนเตอร์ เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศริมโขงเช้านี้ คุณอะโดบี้ครับ บรรยากาศน้ำโขงเป็นยังไงบ้างครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยหน่อย อากาศดีมาก